บุลเล็ต บุลเล็ต ครับผมสวัสดีครับ รอกันสักหน่อยนะฮะกว่าจะเข้าเกมได้เนี่ยมันเข้าเกมแล้วแหละแต่รอคนแบบค้นหาคนมาเล่นนะครับผม ตามจริงว่าเข้าเกมได้ถึงจะ stream แต่มันเข้าเกมไม่ได้ต้อง stream ก่อนถึงเข้าได้นะฮะ Bullet Strike นะครับผมแล้วโคตรเซ็งเลยเนี่ย รอโคตรนานอ่ะ ตามจริงว่าจะเข้าเกมก่อนนะถึงจะ stream แต่มันเข้าไม่ได้นะผมต้อง stream ก่อนโอ้โคตร เหนื่อยเลย ทุกคนก็คงมารอเหมือนผม <laughs> ครับผมสวัสดีครับ อ้าวนี่ไงก็ stream แล้วเนี่ย Bullet Strike ครับผมเกมนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดผมไม่ได้เอามานะครับผม ผมอยากเล่นใจจะขาดเลยแต่เข้าเกมไม่ได้อัปเดตมาใหม่เข้าเกมยากยาก หรือผมเลยจะปิด นะครับผมว่ามาเลย คุยกันไปก่อนนะอยากรู้อะไรถามมาก่อนก็ได้นะครับผม นี่ทุกคนจะเบื่อไม่เล่นสักทีนะฮะผมก็จะเล่นนะฮะใจจะขาดเลยแต่มันไม่เข้ากันสักทีอ่ะต้องรอคนมาเข้าได้แล้วผมกำลังเข้าแล้ว โอเค รอแป๊บ ถ้าได้เข้าได้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหยาวเลยครับผม ตายเลยเนี่ยตายโชว์เลย รหัสนี้นะต้อง <laughs> ผมแบบ ยังไงนะ ก็เขาเปิดให้ลงทะเบียนอีกรอบแล้วฮะ เกมนี้นะ โอเคครับผมรอคน19คนนะครับผมตอนนี้ได้11คนแล้ว โอเค ผมอยากเป็นที่หนึ่งไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าแต่เล่นมาเคยได้เป็นอยู่ 2-3 ครั้งแล้วนะ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมไม่ได้ขายครับผมโอเคผมไปก่อนนะแป๊บนึง เกมนี้ก็ถือว่าโอเคเอา ค้าง โอ้ผมไม่ชอบผู้ชายแล้วครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยเน็ตผมไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าเน็ตกากาก เฮ้ย อีกจิ๋หายแล้วครับผมหยุดไม่อยู่ โอ้ยหยุดอยู่เลย ผมว่าผมตายแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ยผมได้ปืนแล้วครับผมได้ปืนแล้ว เข้าไปบ้านเข้าไปบ้านนะฮะหลบหลบ เฮ้ยนั่นเนี่ยเจอคนแล้ว ยิงดิ เฮ้ยทำไมผมกดยิงไม่ได้เฮ้ย ตายดิเพื่อน โอ้โห กว่าจะตายได้นะฮะ โอเค อยู่ในบ้านเป็นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม ทำไมผมส่งกล้องไม่ได้เนี่ย หรืออาจเป็นที่ ไอ้ตรงที่คนแบบ <laughs> ยังไงเนี่ย เอ้าทำไมผมส่งกล้องไม่ได้เฮ้ยงงเลย ตอนนี้ก็เหลืออยู่14คนนะครับผม เกมเมอร์บูลเลตสไตล์บูลเลตหรือบูลเลตนี่แหละจำไม่ค่อยได้นะครับผม <coughs> ก็เป็นเกมที่ยังไม่เปิดตัวในประเทศไทยนะฮะ ก็ใครที่ลงทะเบียนกันก่อนหน้านี้ก็จะได้เล่นมั้งครับผม ก็เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครั้งหนึ่งนะ ทำไมไม่มีคนมาสักคนเลย ผมกระโดดไม่ได้ด้วยนะ ไม่ดูนี่เห็นทุกคน ครับผมสไนผมไม่อยากเอา <laughs> มันยิงยากนะผมส่งกล้องไม่ได้เนี่ย ทำไมไม่มีคนมาเลยอ่ะ ครับผมสวัสดีครับผม ก็เล่นยากนะฮะแต่เล่นไปเล่นมาก็แบบง่ายๆดีนะฮะ แต่ว่าเอาชีวิตรอดเนี่ยกว่าจะได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยโคตรยากเลย มีแต่ครับผมคนเล่นมีอยู่11คนเนี่ย ไม่มียังไงเนี่ย เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาทางนี้เรา ซุ่มๆดูอ่ะ บุกเลยอ่ะตายนะเกมนี้มันเสียอย่างเดียวมันล็อกเป้าให้โดยอัตโนมัตินะฮะสมมติว่าถ้าผมส่องกล้องไปอย่างนี้นะมันจะเล็งไปหาคนนั้นเลยอ่ะโอ้โห ในโทรศัพท์ก็ผมไม่ใช่ในคอมนะฮะ เกมนี้มันเสียอย่างเดียวเนี่ยเวลาแบบเจอคนอย่างนี้มันจะแบบยังไงล่ะ กำลังมาเลย นะผมก็กากนะผมไม่ได้เถียงนะฮะเดี๋ยวผมตายให้ดูเนี่ย โอ้โหเราต้องไปฝั่งนู้น กดกระโดดไม่ได้นะครับผม <laughs> ต้องค้างดิไอ้บ้าเอ้ยตายตายตาย โอ้ตายผมว่าแล้วนั่นไงเห็นไหม เมื่อกี้ผมกดกระโดดมันค้างไง โอ้ ไม่น่าสนุกหรอกครับผมตายแล้วจะบ้าตาย ต้องรออีกแล้วผมว่าแล้ว โอเคครั้งนี้จะไม่นานนะครับผมเวลามันดาวน์โหลดเพราะว่ามันได้เข้าครั้งหนึ่งแล้ว นั่นไงผมว่าก็ต้องตายดิ บอกแล้วเกมนี้โคตรกากเลย เล่นยังไงก็ไม่เก่งสักที เดี๋ยวรอไม่นานอีกก็เข้าเกมได้นะครับผมเพราะว่าถ้าได้เข้าครั้งหนึ่งแล้วมันก็ยังไงล่ะมันก็จะแบบเข้าง่ายกว่าเดิมนะฮะ อะไรเนี่ย ครับผมเวลาเราสมัคร <coughs> เขาก็จะส่งเกมให้ทางอีเมลนะครับผมเราต้องใส่อีเมลแบบของจริงนะ เขาก็จะส่งเกมมาให้แล้วก็ ID แล้วก็รหัสผ่านเขาจะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับผม ผมก็ได้มาจากทางอีเมลเขาส่งมาให้นะฮะ ใช้โทรศัพท์ J7 2016 ครับผม ผมแล้วโคตรเซ็งนะเกมนี้เสียเวลาตอนเข้าเกมโคตรนานเลย PB Style ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับผม อยากรู้อะไรถามมาเลยครับผมตอนนี้นะ พื้นที่แล้วผมก็ เยอะไหมก็พอสมควรนะผมโอเคก็เข้าเกมได้แล้วนะฮะ ใช่ครับผมเล่นยากครับผม <coughs> เล่นยากแน่นอนแหละถ้าใครมาเล่นครั้งแรกผมบอกเลยว่าโอ้โหโคตรยากเลย ผมเล่นครั้งแรกนะโอ้โหแบบ ไปไม่เป็นเลยอะเพิ่งเดินเพียง2ก้าวแล้วตายแล้ว <coughs> ตามจริงถ้าผมใช้แอปอีกหนึ่ง Steam นะผมก็น่าจะดาวน์โหลดได้นะผมเพราะว่าตัวนี้ผมดาวโอ้ยผมกดโดดไม่ได้เพราะว่าเห็นไหมทุกคนแบบ พิมพ์มาอย่างนี้ผมกดมันก็จะค้างไปเลยนะผมก็เลยแบบ ยังไงนะ ก็เลยกระโดดไม่ได้แบบวิ่งไปอย่างเดียวอะ กดขวามือไม่ได้เลยนะครับผมผมก็งงเหมือนกัน รหัสการสิทธิ์นะผมไม่มีให้นะครับผม โอเค เข้าได้แล้ว เอาเกมไกลสิทธิ์ผมก็ลงคลิปเรียบร้อยนะครับผมก็เลยมา stream เกมต่อเอาโอ้โหเกิดโคตรไกล <laughs> เกิดแบบไกลๆเพื่อนเลยนะครับผม มา อะไรเนี่ยเอาค้างเนี่ยอะไรเนี่ย เข้าไปบ้านหลังสีแดงนะฮะบ้านหลังสีแดงมันจะมีปืนให้ มีปืนแน่นอน อ่ะนั่นไงหรือเจอลูกซองเป็นไงนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ เราจะดักคนอยู่ตรงนี้อีกสักครู่เดี๋ยวเราก็ไปกัน เราไม่ดักเราไปเลยตายก็ตายนะครับผม ต้องเข้าไปในวงก่อนนะเพราะว่ามีวงจำกัดนะครับผม แล้วโคตรเซ็งเลย ไป อย่าลอยหลังก็พอผมแบบกลัวคนแบบลอยข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวก็ตาย เอาผมจะวิ่งออกไปทำไมเนี่ยโอ้โหผิดทางนะเพื่อนอะไรเนี่ยใครส่งเกมอะไรมาให้เนี่ยผม เอ้าผมว่าผมตายว่ะ จริงๆไงเนี่ย เป็นยังไงก็ไม่รู้เล่นแบบไม่สะดวกเลย ถ้ามีคนมาผมว่าผมตายเอ้าคนเหลืออยู่9คนครับผมยังไม่ได้ยิงใครสักคนเลย เฮ้ยน่าจะได้เป็นที่1ที่2แล้วมั้ง เข้าไปในบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับผม แอบครับผมแอบ ครับผม สู้แน่นอน <laughs> ถ้าไม่ตายนะ เล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆนะครับผมใจไม่เย็นเนี่ยตายเลยออกไปตายเลยเพราะว่ามันแบบล็อกเป้าโดยอัตโนมัตินะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก แบบถ้ามีคนถ้าสมมุติว่าถ้าผมเล็งอย่างเงี้ย <coughs> เล็งอย่างนี้มันก็จะยังไงล่ะมันก็จะแบบเล็งเป้าให้เลยแบบคนวิ่งไปทางไหนปืนแบบไปตามเลยตายอย่างเดียวนะผมเกมนี้นะโอ้ผม เสียงเดียว เกมนี้นะเขาตอบผมนะตอนที่เขาเอามาครั้งแรกครับผมก็เลยถามว่าจะมีในประเทศไทยเขาบอกว่ามีแน่นอนเขาบอกอย่างนี้นะฮะ คลิปนี้ก็มาเซิร์ฟกันดูนะฮะ ว่าผมเล่นเกมอะไรบ้างผมจะเล่นนั่นเจอคนเห็นไหม เห็นไหมนั่นนะผมเจอแล้ว นี่ วิ่งเข้าไปในบ้านนะผมเปลี่ยนกระสุน นี่เขาก็อยู่ในบ้านเหมือนกันเราก็อยู่ในบ้าน นะ เราบุกเลยไหมบุกเลยเนาะ มาดิ อุ้ยข้างหลังครับผมโดนข้างหลังยิง โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังยิงหลังยิงโอ้โหเกือบตาย ข้างหลังยิงผม <laughs> มีคนหลอยข้างหลังผมด้วยโอ้ยเรียบร้อยครับผม ว่าโอ้โห โอ้นำมาดูเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่อันดับที่241โอ้โห ผมชื่อถิตนะครับผมโอเคอีกสักหนึ่งตานะครับผม ว่าจะเป็นที่หนึ่งก็ไม่เป็นสักทีนะได้ยิงแค่คนสองคนก็ตายไปแล้ว เดี๋ยวเวลาผมแบบไม่ stream เนี่ยผมจะมาลงให้ดูนะว่าผมจะได้ที่หนึ่งนะครับผมมันจะเล่นแบบผมจะกดกระโดดกระโดดไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะได้ที่หนึ่งตัวไม่กระโดดไม่ได้นะครับผม ว่าจะเอาที่หนึ่งโชว์สักหน่อยไม่ได้เลย ที่โหลก็ดีเท่าไหร่แล้ว ชื่อถิตครับผมอายุ22นะครับผม เอาไว้ PB สไตล์เอาไว้วันหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะ มาแล้วผมเนี่ยถ้าเราเข้าได้ครั้งหนึ่งนะมันก็จะไวขึ้นนะครับผมเพราะว่าคนก็ตายไปเรื่อยๆมันก็แบบ เราเข้าอย่างนี้มันรอคนไงนะฮะ แบบมันรอคนเข้ามานะครับผม แบบก็มีคนเหมือนกับรอเราไปเล่นอย่างนี้แหละนะ อยากเล่นก็ไม่นานเดี๋ยวได้เล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป ยังไงนะโอ้กดดูใน YouTube ก็ได้ครับผมวิธีแบบลงทะเบียนเกมตัวนี้นะเพราะว่าตอนนี้เขาให้ลงทะเบียนอยู่นะครับผม ถ้าคุณลงทะเบียนเขาจะส่งเกมมาให้ทางอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน ID เขาจะส่งมาให้นะฮะเขาจะส่ง ID แล้วรหัสผ่านมาให้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะส่งเกมมาให้ที่หลังแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับผมนะถ้าใครลงทะเบียนนะครับผม เล่นนะครับผมกายสีเล็กจันนะกากนะครับผมROV นะครับผมแบบ ROV ผมไม่ยังไงผมเล่นไม่เป็น ฮะผมว่าผมเจอคนแล้วข้างหน้าเห็นไหมยืนนะเดี๋ยวผมไปฟันดีกว่า ยืนทำไมเนอะ เอาวิ่งวิ่งไปไหน ฟันดิ นี่ ไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้เย่ เอา อะไรวะไอ้มันโดนหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะไปนี่กูเพื่อนเดี๋ยวไปเอาปืนมายิง ในโทรศัพท์ก็ผมไม่ใช่อยู่ในคอมนะฮะ จ้าดีนะไม่มีปืน ไปไหนนะวะ ไวไวจ้า เฮ้ยบนหลังคามีปืนแน่นอน ไม่มีครับผมโอ้โหมันเป็นไปได้จังได ลง เฮ้ยยังไม่ไปไหนเลยคนนี้ เขายืนนิ่งเลย เขายืนทำไม เอ้าค้างเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเถอะครับผม เป็นอะไรเนี่ย เอ้า หรือเน็ตกากก็ไม่กากนี่นะ แล้วเป็นเพราะอะไรเนี่ย ทำไมเวลาเล่นมันไม่เป็นอย่างนี้นะเวลา stream มันเป็นอย่างนี้ งงเลย โอ้โหได้แล้วกว่าจะได้ มาสิ ตายเถอะตายเถอะให้ตายเถอะโรบิน โอ้หนีเลยเพื่อนไปเถอะหาปืนดีกว่าเดี๋ยวเอาปืนมายิง ไม่ไหวแล้วเล่นมีดเนี่ยเล่นยากยาก โอ้อะไรเนี่ยค้างเนี่ยโอ้โหผมแล้วโคตรเซ็งเลยเป็นอะไรวะ ผมว่าผมจะอัดคลิปลงดีกว่าแหละเล่นอย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรก็ไม่รู้ค้างชิบหาย เล่นไม่สนุกเลย เขาบีบกันมาแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งนะฮะโอเค อยากเล่นก็ต้องลงทะเบียนครับผม ลงทะเบียนให้เล่นแน่นอนนะ เขาจะส่งไปให้ทางอีเมลนะครับผม เหลือ7คนแล้วยังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอาปืนสักกระบอก ปืนก็หายากยาก โอ้ สิ่งจุงเลย เรามาบ้านแดงบ้านเดิมแล้วนี่หว่า ต้องไปเอาปืนสักหน่อยแล้ว โอ้โหอ้าวมีคนไปเก็บมีคนเก็บไปก่อนแน่นอนเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเลย วันนี้มาโซกากนะผมเดี๋ยวลงคลิปเดี๋ยวจะเก่งให้ดูนะผม <laughs> เล่นอย่างนี้มันกระโดดไม่ได้นะผมงงเลยกดกระโดดไม่ได้ไม่รู้มันเพราะอะไรนะใครมาส่งมากวนเนี่ยเฮ้ยผมว่ามีคนมาผมว่าผมตายว่ะ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ย อุ้ยได้ปืนได้ปืนปืนพกก็ยังดีเฮ้ย มา ไฟกับพี่ เดี๋ยวพี่ตายให้ดูนี่ ไปฝั่งนี้เผื่อมีปืน อยากได้ปืนรัวๆ แต่ไม่มีให้เลยนั่นเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นนะครับผม เห็นนะคนนะเห็นไหม มาดิไอ้หนู เฮ้ยเขาไม่มาเฮ้ย ครับผมขอบคุณครับที่ไลค์ให้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นะฮะ โอ้เสียงเครื่องบินครับผม โอ้ ไหน นี่เจอนะเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้ก็เห็นคนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือเขาจะเข้าอยู่ในบ้าน ไม่มีเอ้าเข้าไปไหนเนี่ย เลิกเล่นอะไรครับผมผมไม่ได้เลิกเล่นเกมอะไรนะผมก็เล่นผมมีแบบเกมเยอะนะครับผม <laughs> เขาให้ขึ้นไปข้างบนนะเขาบีบขึ้นไปอีกแล้ว บีบไปบีบมานี่แหละ ได้ก็ได้ปืนพกโอ้โห ปืนเก่งซะเหลือเกิน เดี๋ยวก็ตายหายเนี่ย โอเคตานี้ตาสุดท้ายนะครับผม มาเซิร์ฟให้ดู นั่นไงเจอสไนแน่นอนดอกนี้ ครั้งเดียวจอดเลย เดี๋ยวผมจะไปเอาลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับผมให้ไปดูคอมเมนต์นะครับผมนะผมไม่ได้เอาลิงก์มาให้นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมนะก็ฝากกดไลค์กด ติดตามนะเดี๋ยว จะลงคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับเกมนี้นะเพราะว่า stream อย่างนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมว่านะครับผม